นี่ทุกคนรู้กันไหมมนุษย์เราเนี่ยต่อสู้กับสิวกันมา สี่ห้าพัน ปีแล้วนะคะ สวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะ ใครเคยได้ยินประโยคเหมือนกับวิวบ้างว่า ทุกวันนี้คนเราใช้ชีวิตอยู่กับสารเคมีเยอะไม่ได้ใกล้ชิดธรรมชาติเหมือนคนสมัยโบราณ ดังนั้นเราก็เลยมีปัญหาเรื่องสิวเรื่องอะไรกัน คนสมัยโบราณเขาไม่เห็นมีปัญหาเรื่องสิวเรื่องอะไรแบบนี้กันเลย แต่เอ๊ะเวลาเราไปเที่ยวอะไรธรรมชาติธรรมชาติเนี่ยนะ ไปอยู่กับป่าอยู่กับเขาที่ไรอ้าวสิวขึ้นทุกที ไหนบอกว่าใกล้ชิดธรรมชาติแล้วไม่มีสิวไง สรุปว่าสิวเนี่ยมันเป็นเพราะการใช้ชีวิตแบบคนสมัยใหม่จริงเหรอ อันนี้ก็ต้องบอกตรงนี้เลยนะคะว่าไม่ใช่ค่ะทุกคน เพราะมนุษย์เราเนี่ยต่อสู้กับสิวกันมาอย่างน้อย สี่ห้าพัน ปีแล้วค่ะ ว่าแต่เอ๊ะสมัยก่อนเขาต่อสู้กับสิวยังไง ทำไมเราถึงต้องต่อสู้กับสิวยาวนานขนาดนี้ วันนี้วิวเก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลย เอาจริงๆนะคะ เราไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ค่ะว่ามนุษย์เราเนี่ยเริ่มเป็นสิวตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ถ้าให้สันนิษฐานนะ อันนี้เดาเองก็คิดว่ามนุษย์อะน่าจะเป็นสิวกันมาตั้งแต่จุดเริ่มต้นของมนุษยชาติเลยค่ะทุกคน เพราะว่าในสมัยก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะ เราไม่ได้มีหลักฐานเครื่องใช้อะไรที่เกี่ยวกับสิวที่มันสามารถระบุได้เลยว่า อันนี้เป็นอุปกรณ์บีบสิวหรืออะไรเราก็เลยไม่รู้ค่ะ แต่สิ่งที่เรารู้เนี่ยก็คือประวัติศาสตร์การต่อสู้กับสิวในยุคที่มีบันทึกมีอะไรแล้วค่ะ หลักฐานการต่อสู้กับสิวของมนุษยชาติที่เก่าแก่ที่สุดที่เราเจอเนี่ยมีอายุ สี่ห้าพัน ปี คือพูดง่ายๆ มันมีมาตั้งแต่สมัยอียิปต์ สมัยกรีก สมัยโรมัน แล้วก็มีมาเรื่อยๆในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาตินะคะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันคร่าวๆดีกว่าว่า แล้วมนุษย์สมัยโบราณเนี่ยเขามีความรู้เรื่องการจัดการกับสิวขนาดไหน เริ่มจากที่แรกเลย อียิปต์โบราณค่ะ เราไม่ค่อยมีบันทึกถึงคนทั่วไปในอียิปต์โบราณนะ แต่ถ้าเราพูดถึงฟาโรห์กับสิวเนี่ยบอกเลยว่าฟาโรห์ของอียิปต์คือต่อสู้กับสิวมาอย่างยาวนานแล้วค่ะ แล้วเขาก็จะมีความเชื่อกันเลยนะว่าสิวเนี่ยมันเกิดจากเวทมนต์ เกิดจากคาถา เกิดจากคำสาป มันต้องมีใครสาปฉันแน่ๆ มีคาถาเวทมนต์มืด ฉันถึงอยู่ดีๆก็มีจุดอะไรก็ไม่รู้ขึ้นมาบนหน้า คืออียิปต์ต้องบอกก่อนว่าเป็นอารยธรรมที่อยู่ยาวนานใช่ไหม เหมือนกับที่วิวเคยเล่าไปในคลิปสรุปอารยธรรมอียิปต์นะคะ ในบางยุคบางสมัยเขาเชื่อกันว่าสิวเนี่ยเกิดจากการพูดโกหก เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไปพูดโกหกมา มันจะมีหลักฐานมาโผล่บนหน้าคุณด้วยการที่ทำให้คุณเป็นสิวนี่แหละค่ะ แต่เขาก็ไม่ได้มีแค่ความเชื่อเรื่องลึกลับเหนือธรรมชาตินะ เพราะว่าการแพทย์ในอียิปต์เนี่ยเขาก็ก้าวหน้าเหมือนกัน ดังนั้นแน่นอนว่าสิวก็เป็นอาการหนึ่งที่เขาพยายามจะจัดการ เราเนี่ยก็จะไปเจอพวกกระดาษปาปิรุสที่เขียนถึงอาการปวดอาการเจ็บอาการอักเสบ หรือพวกตุ่มพองต่างๆ รวมถึงสิวด้วยนะคะ แล้วในนั้นเขาก็จะบอกส่วนผสมเลยบอกว่านี่ยาแต้มสิวสูตรอียิปต์โบราณเนี่ยนะต้องเอาส่วนผสมจากสัตว์บางชนิดมาผสมกับน้ำผึ้งแล้วก็เอามาแต้มแต้มทาทาเราก็จะสามารถจัดการกับสิวของเราได้ ซึ่งหลักฐานการจัดการกับสิวที่ชัดที่สุดของอียิปต์เลยนะ คือในหลุมศพของฟาโรห์ตุตันคาเมนเนี่ยมันมียารักษาสิวอยู่ในนั้นด้วยทุกคน คือพูดง่ายๆอียิปต์เนี่ยเขาเชื่อว่าเวลาฝังพระศพฟาโรห์อะไรที่ใช้ในชีวิตประจำวันต้องฝังมาให้ด้วยเนี่ยมีการฝังยาแต้มสิวไปให้ด้วยนะคะดูสิยาแต้มสิวสำคัญขนาดไหนสำหรับอียิปต์โบราณนะอ่ะข้ามจากอียิปต์ไปอย่างรวดเร็วไปดูที่ยุคกรีกโบราณชาวกรีกโบราณเนี่ยเขาก็รู้จักสิวเหมือนกันนะคะแล้วในสมัยแรกๆเลยนะเขาจะเรียกสิวด้วยคำคำนี้ซึ่งคำคำนี้เขาจะหมายถึงหนวดเคราที่ขึ้นครั้งแรกแปลว่าจริงๆแล้วตั้งแต่สมัยกรีกโบราณมนุษย์เราก็เริ่มเอะๆแล้วว่าการเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับสิวคือเด็กๆเราไม่เป็นสิวหรอกเราจะเริ่มเป็นสิวตอนที่เราเข้าวัยรุ่นแล้วและต้องบอกว่าในยุคกรีกโบราณยุคเดียวกันนี่แหละค่ะที่คำว่า acne ที่เราใช้หมายถึงสิวเนี่ยนะมันเกิดขึ้นมาซึ่งคำว่า acne เนี่ยมันก็จะมีรากศัพท์มาจากคำว่า acme ที่มันจะหมายถึงพวกจุดนะคะดังนั้น acne เนี่ยหมายถึงพวกจุดบนใบหน้าบนอะไรนี่แหละแต่บางคนเขาก็ตีความว่าอาจจะไม่ได้มาจากคำนี้ก็ได้อาจจะมาจากอีกคำนึงนะใดๆก็ตามวันนี้เราไม่ได้จะมาถอดรากศัพท์เรื่องสิวเรื่องอะไรกันแต่ที่เล่าให้ฟังเนี่ยเพราะอยากให้รู้ว่านี่แหละชาวกรีกเขาก็รู้จักสิวเหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่าชาวกรีกเขาอยู่กับธรรมชาติแล้วเขาจะไม่เป็นสิวซึ่งเขาเนี่ยก็มีสูตรรักษาสิวของเขาเหมือนกันคือจากความรู้ในสมัยนั้นเนี่ยนะเขาก็พยายามบอกเลยบอกว่าสิวเนี่ยมีสองแบบมีแบบนิ่มกับแบบแข็งถ้าแบบนิ่มเนี่ยเราต้องใช้น้ำผึ้งในการรักษาแต่ถ้าสมมติว่าเป็นสิวแบบแข็งเนี่ยต้องใช้อะไรสักอย่างที่มีส่วนผสมคล้ายๆสบู่ในการจัดการนะคะแปลว่าเขามีความพยายามจะต่อสู้กับสิวตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแหละส่วนชาวโรมันอันนี้ยิ่งมีความพยายามจะต่อสู้กับสิวเลยคือเขารู้จักสิวแน่ๆแหละแล้วเขาก็เป็นพวกชอบอาบน้ำใช่ไหมโรมันนี่จะชอบมีโรงอาบน้ำขนาดใหญ่เหมือนที่เราไปเที่ยวโรมันบาสกันที่เมืองบาสในอังกฤษนะคะชาวโรมันเนี่ยเขาเชื่อว่าซัลเฟอร์ที่อยู่ในน้ำแร่เนี่ยคือเขาอาจจะไม่ได้รู้จักซัลเฟอร์อะไรขนาดนั้นหรอกนะแต่ว่าเขาได้กลิ่นเขาได้อะไรเขารู้ว่าน้ำแร่เนี่ยแหละคือตัวที่สามารถชะล้างสิวออกจากหน้าของคนได้แต่ก็ไม่ได้มีแค่วิธีนี้นะเพราะว่าเราก็ไปเจอบันทึกเหมือนกันที่ชาวโรมันบอกว่าถ้าสมมติว่าเป็นสิววิธีที่จะทำให้สิวหายก็คือหาผ้าไปผืนนึงนะแล้วไปยืนกลางแจ้งมองขึ้นไปถ้าเราเห็นดาวตกให้รีบเอาผ้าเนี่ยเช็ดสิวตรงนั้นเลยแล้วสิวเนี่ยมันก็จะหลุดออกมาได้นะคะหลังจากนั้นเนี่ยนะคะมนุษย์เราก็พยายามทำความเข้าใจเรื่องสิวมาเรื่อยๆแล้วแต่ยุคแต่ละสมัยค่ะว่าในยุคนั้นเนี่ยเขาคิดว่าอะไรทำให้เกิดสิวนะไม่ว่าจะเป็นอาโทษแม่มดบ้างในสมัยยุคกลางบางช่วงก็เชื่อว่าเวลาที่กดสิวแล้วมีขาวๆออกมาเนี่ยเป็นหนอนเป็นแมลงบ้างนะคะบางคนก็เอาไปใช้สารประหลอดในการจัดการสิวเนี่ยไม่นับของแปลกๆอย่างอื่นที่มีคนพยายามเอามารักษาสิวอีกนะอย่างมีประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกายุคนึงเนี่ยก็พยายามใช้ขี้วัวในการเอามาพอกหน้าทำมาสก์เพราะคิดว่ามันกำจัดสิวได้นะคะกว่าวิธีการรักษาสิวเนี่ยจะเริ่มเข้ารูปเข้ารอยคล้ายๆปัจจุบันก็ต้องวาบมาช่วงปี หนึ่งพันหกร้อย แล้วค่ะที่มีคนเริ่มเชื่อมโยงว่าเอ๊ะหรือว่าสิวมันจะเกี่ยวกับประจำเดือนเกี่ยวกับความรักนะดูเข้าเขาใช่ปะแต่มันก็ยังไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวอะไรหรอกค่ะต้องวาร์ปมายุคแบบใกล้ปัจจุบันมากๆสักหลักร้อยสองร้อยปีนี่แหละเราถึงจะเริ่มมองหาวิธีการรักษาสิวด้วยการแพทย์ปัจจุบันนะคะซึ่งถึงหลายๆโรคเนี่ยเราจะสามารถต่อสู้กับมันด้วยการแพทย์ปัจจุบันได้แล้วเราก็รักษาจนหายไปแล้วบ้างหรือว่ารู้วิธีการป้องกันเป๊ะๆๆๆแต่สำหรับสิวเนี่ยนะที่มันเล็กบ้างใหญ่บ้างกวนใจมนุษยชาติมาเป็นพันๆหมื่นๆปีเนี่ยมันกลับไม่เคยหายไปไหนเลยค่ะเรียกได้ว่ามนุษยชาติกับสิวเนี่ยนะต่อสู้กันมาอย่างยาวนานแล้วก็ไม่มีวี่แววว่ามันจะจบไปเมื่อไหร่อย่างไรก็ตามนะคะด้วยการแพทย์สมัยใหม่ด้วยการพยายามทำความเข้าใจสิวด้วยหลักการจริงๆเนี่ยมันก็ทำให้เราเริ่มค่อยๆเข้าใกล้การเอาชนะสิวมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆค่ะและนี่แหละค่ะสาเหตุที่ทำให้วิวต้องมาทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับสิวอีกแล้วนะเพราะว่าล่าสุดเลยทุกคนหลังจากที่เคยทำคลิปเรื่องสิวไปก่อนๆหน้านี้ปัจจุบันนี้ความรู้เรื่องสิวอัปเดตอีกแล้วค่ะก่อนจะไปที่เขาอัปเดตใหม่ล่าสุดเนี่ยนะเราต้องมาคุยกันก่อนว่าอะเรื่องการแพทย์สมัยใหม่อะไรต่างๆเรารู้เรื่องสิวกันมาตั้งแต่เด็กแล้วแหละว่าสิวเกิดจากอะไรเราก็จะได้ยินกันมาหลายแบบเลยใช่ไหมเช่นสิวเกิดจากไขมันอุดตันสิวเกิดจากฮอร์โมนสิวเกิดจากสิ่งสกปรกบนใบหน้าของเราแต่ความรู้ใหม่ล่าสุดที่เพิ่งอัปเดตที่วิวเพิ่งรู้มาเลยนะทุกคนและอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังมากเนี่ยเรื่องของเรื่องก็คือเมื่อสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี้ยวิวเพิ่งจะมีโอกาสได้ไปคุยกับคุณหมอที่ราชเทวีคลินิกมาค่ะคือวิวได้ยินมานานแล้วทุกคนว่าที่ราชเทวีคลินิกเนี่ยนะเขาดูแลเรื่องการรักษาสิวแล้วบอกเลยว่าเป็นคลินิกที่ใครไปให้เขาดูแลเนี่ยนะก็มักจะบอกกันรุ่นต่อรุ่นนะคะอย่างเขาดูแลคุณแม่มาเนี่ยคุณแม่ก็จะไปแนะนำคุณลูกต่ออย่างนี้เลยอะเพราะว่าเขาดูแลเรื่องสิวเรื่อง pigment เนี่ยนะมาตั้งแต่สมัยที่เขาเปิดใหม่ๆเมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วเลยด้วยความที่เขาเนี่ยนะคะมีคอนเซปต์ว่าเขาอยากจะแก้เรื่องสิวด้วยการแก้ที่ต้นเหตุจริงๆไม่ใช่แก้อย่างฉาบฉวยแบบอ่ะวันนี้ทำหัตถการนู่นนี่นั่นไปหน้าใสพอทิ้งไว้แป๊บเดียวอ่ะหน้ากลับมามีสิวเต็มอีกแล้วเขาก็เลยมีทีมวิจัยที่คอยศึกษาเรื่องสิวเรื่องอะไรตลอดเลยค่ะแล้วเขาก็ปรับเปลี่ยนวิธีดูแลสิวเนี่ยมาเรื่อยๆให้ทันสมัยขึ้นตลอดตลอดนะคะทีเนี้ยที่ไปคุยมาเนี่ยนะคุณหมอก็เลยอัปเดตให้วิวฟังเลยบอกว่าปัจจุบันความรู้เขาอัปเดตไปไกลแล้วนะเรื่องว่าสิวเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่ถ้าสมมติว่าวิวเข้าใจต้นเหตุของสิวเนี่ยนะวิวจะได้หาทางป้องกันรักษาแล้วก็จัดการเรื่องสิวได้ถูกนะคะทีเนี้ยวิวฟังไปวิวก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันเป็นประโยชน์เกินไปเกินกว่าที่ฉันจะเก็บไว้คนเดียวเนี่ยมนุษย์เราต่อสู้กับสิวมาตลอดมนุษยชาติแล้วเราก็เข้าใจผิดนู่นนี่นั่นมาเยอะแยะพอได้ฟังอะไรที่มันเป็นวิทยาศาสตร์มากๆวิวก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมาแชร์ทุกคนฟังด้วยค่ะและสิ่งที่วิวเพิ่งค้นพบวันนั้นเลยนะคือสิวอะมันไม่ได้เกิดจากอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งแต่มันเกิดจากสมดุลของร่างกายเราค่ะอ่ะถ้าใครติดตามคลิปเกี่ยวกับสุขภาพของวิวมานะจะได้ยินว่าวิวพูดคำว่าสมดุลบ่อยมากร่างกายเราเนี่ยมีสมดุลอยู่หลายจุดนะคะอย่างในปากก็มีสมดุลแบคทีเรียของตัวเองในกระเพาะอาหารในลำไส้ของเราก็มีสมดุลแบคทีเรียสมดุลอะไรของมันใช่ไหมที่สมัยก่อนเนี่ยเราจะเข้าใจผิดว่าอะถ้าปากมีกลิ่นเราต้องฆ่าแบคทีเรียในปากให้หมดถ้าเราท้องผูกถ้าเราท้องเสียเราต้องกินยาลงไปฆ่าเชื้อในนั้นให้หมดแต่ปัจจุบันเนี่ยความรู้มันอัปเดตแล้วบอกว่าในปากในลำไส้ในร่างกายของเราเนี่ยนะมีทั้งจุลินทรีย์ดีและจุลินทรีย์ที่ไม่ดีดังนั้นเราต้องรักษาจุลินทรีย์ที่ดีแล้วก็จัดการกับจุลินทรีย์ที่ไม่ดีให้มันอยู่ในสมดุลที่มันควรจะเป็นไม่ใช่ไปฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มันเพราะพวกนี้มีมากเกินไปก็เป็นปัญหามีน้อยเกินไปก็เป็นปัญหามีตัวที่ไม่ควรมีก็เป็นปัญหานะคะทีนี้ประเด็นก็คือปกติเวลาเราพูดถึงสมดุลพวกนี้เราจะพูดถึงภายในร่างกายใช่ปะแต่จริงๆแล้วบนผิวของเราอ่ะก็มีสมดุลของมันอยู่เหมือนกันซึ่งเรื่องที่เกี่ยวกับสิวทั้งหลายเนี่ยนะตัวที่มันจะต้องมาสมดุลกันเนี่ยมีอยู่ไม่กี่ตัวหรอกที่เป็นตัวการก็จะมีเรื่องของฮอร์โมนไขมันเชื้อสิวแล้วก็เม็ดเลือดขาวค่ะอ่ะไม่เคยได้ยินแล้วสิว่าเม็ดเลือดขาวเกี่ยวอะไรกับสิวปกติแล้วถ้าเอาแบบเราคุ้นๆหูกันเนี่ยเราก็จะคุ้นเลยว่าโอ้โห ตัวที่ทำให้เราเป็นสิวเลยเนี่ยตัวการหลักๆก็ไขมันเราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้หน้าเราไม่มันฮอร์โมนโอ้โหเวลาที่ฮอร์โมนเราเป็นปัญหาเราจะเป็นประจำเดือนหรือเรานอนไม่พอหรืออะไรเราก็จะเป็นสิวดังนั้นเราต้องไปกินยาปรับฮอร์โมนเราต้องไปกินยาคุมหรือบางทีเราอาจจะได้ยินว่าสิวเกิดจากเชื้อสิวเราต้องฆ่าเชื้อเราต้องอะไรซึ่งพอเกิดสิวขึ้นมาทีเราก็ไปจัดการกับพวกนี้ทีเฮี้ยนไปหมดเลยถามว่าได้ผลไหมมันได้ผลแน่ๆแหละเพราะพวกนี้มันเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เราเกิดสิวแต่เวลาหายอ่ะมันหายแค่ชั่วคราวแล้วยังไม่พอมันยังไปกระทบกับอย่างอื่นในร่างกายเราอีกเช่นไปทำให้หน้ามันน้อยเกินไปผิวก็แห้งอีกไปยุ่งกับฮอร์โมนของร่างกายสิวหายจริงแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออารมณ์เหวี่ยงบ้างปากแห้งนู่นเนี่ยคือมันรบกวนไปหมดพูดง่ายๆก็คือยาฮอร์โมนอ่ะมันมีจุดประสงค์ของมันมันไม่ใช่จุดประสงค์ของการรักษาสิวพอเราเอามาใช้ในการรักษาสิวมันก็เลยไปกระทบกับสมดุลอันอื่นอีกอะซึ่งถามว่ามันคุ้มไหมกับการที่เราต้องไปเล่นใหญ่เล่นโตขนาดนั้นเพื่อให้สิวหายมันไม่คุ้มค่ะทุกคนดังนั้นคุณหมอก็เลยเล่าให้วิวฟังบอกว่านี่ก่อนที่เราจะไปจัดการพวกเนี้ยเราต้องเข้าใจวัฏจักรของมันก่อนว่ามันไปสมดุลกันอะไรยังไงเราจะได้ไปจัดการถูกว่าต้องจัดการตรงไหนนะจุดเริ่มต้นเลยที่คำว่าฮอร์โมนฮอร์โมนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ร่างกายของเราผลิตอยู่แล้วเพราะเราต้องเอาไปใช้ในหน่วยต่างๆในร่างกายใช่ไหมคะทีนี้สิ่งที่เกี่ยวกับผิวก็คือพอมันมีฮอร์โมนตัวนึงออกมาปุ๊บฮอร์โมนตัวนี้มันจะไปกระตุ้นต่อมไขมันที่อยู่ในผิวของเราบอกว่าเฮ้ยเรามาผลิตไขมันออกมาทำให้ผิวชุ่มชื้นกันเถอะท่อไขมันพอรับสารมาปุ๊บมันก็จะผลิตไขมันมาในปริมาณที่เหมาะสมใช่ไหมคะซึ่งบนผิวของเราเนี่ยมันมีเชื้อสิวอยู่แล้วทุกคนมีเชื้อสิวอยู่บนผิวนะคะเจ้าเชื้อสิวเนี่ยมันกินไขมันเป็นอาหารมันมีปริมาณพอเหมาะของมันอยู่ใช่ไหมพอมันเจอกับไขมันที่ออกมามันก็อาจไปกินไขมันกินไขมันแล้วมันก็จะย่อยไขมันปล่อยสารตัวหนึ่งออกมานะคะซึ่งไอ้เจ้าสารตัวเนี้ยปกติแล้วมันก็ปล่อยออกมาในปริมาณพอเหมาะพอสมร่างกายเราก็สามารถผลัดเซลล์ผิวแบบที่กลายเป็นขี้ไคลแบบที่อะไรเนี่ยผลัดผลัดผลัดทิ้งไปได้มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะคะทุกอย่างก็จะเป็น step แบบนี้ตามปกติแต่ถ้าวันดีคืนดีร่างกายเราเกิดรวนเกิดมีอะไรสักอย่างขึ้นมาไปกระทบกับการผลิตฮอร์โมนของร่างกายเราปุ๊บฮอร์โมนเราผิดเพี้ยนไปมันก็ส่งสารให้กับต่อมไขมันผิดเพี้ยนค่ะต่อมไขมันก็อาจจะรู้สึกว่าอ้าวฮอร์โมนเธอสั่งให้ฉันผลิตไขมันเพิ่มเหรอดังนั้นฉันผลิตไขมันเพิ่มเลยต่อมไขมันผลิตไขมันเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมเชื้อสิวที่อยู่บนผิวของเราเนี่ยจากเดิมเนี่ยกินไขมันในปริมาณที่เหมาะสมย่อยในปริมาณที่เหมาะสมแล้วก็ปล่อยสารตัวหนึ่งออกมาในปริมาณที่เหมาะสมปรากฏเหมือนอยู่ดีๆเราไปโยนไขมันใส่มันอะบึ้มเชื้อสิวก็แบบโอ้โหนี่บุฟเฟ่บุฟเฟ่ชัดๆมันก็พุ่งเข้าไปแล้วไปย่อยไขมันใหญ่เลยใช่ไหมคะย่อยย่อยย่อยพอมันย่อยได้เยอะมันเหมือนมันอาหารมันอุดมสมบูรณ์อะมันก็แบ่งตัวอะไรเชื้อสิวมันก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มแล้วสารที่มันปล่อยออกมาเนี่ยมันก็ปล่อยออกมาได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะทีเนี้ยพอไอ้เจ้าสารที่ปล่อยออกมาเชื้อสิวที่อยู่ตรงนั้นบวกกับไขมันที่อยู่ตรงนั้นมันเยอะเยอะเยอะเข้าผิวเราอะต้องการจะผลัดเซลล์ผิวเพื่อกำจัดไอ้สิ่งเหล่านี้ออกไปแต่อย่าลืมว่าบนผิวเรามันไม่ได้เรียบถ้าเราซูมเข้าไปจริงๆอะมันจะมีรูอยู่เป็นรูขุมขนที่มีต่อมไขมันอยู่ในนั้นทีเนี้ยไอ้ตรงผิวข้างบนอะไม่มีปัญหาแต่ผิวที่อยู่ในรูนั้นน่ะมันก็ผลัดเซลล์ผิวเหมือนกันซึ่งปกติมันผลัดออกมาแค่นิดหน่อยมันก็รอเวลาแล้วมันก็หลุดลอกออกไปได้แต่อันเนี้ยมันผลัดออกมาเยอะเกินไปเพราะมันต้องการกำจัดทุกสิ่งอย่างแบบอย่างรวดเร็วนะคะมันก็เหมือนกับการทำให้ท่อเนี้ยโดนดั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 นออกมาแล้วท่อมันก็แคบมันก็ผลัดไม่ออกดังนั้นพอไปรวมกับสิ่งสกปรกรวมกับไขมันรวมกับทุกอย่างมันก็เลยอุดตันค่ะแล้วไอ้เจ้าท่อที่อุดตันกับของที่อุดตันอยู่ข้างใน มันก็กลายเป็นสิ่งแปลกปลอมที่มาอยู่ใต้ผิวของเรา
ซึ่งระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยนะคะก็จะรู้สึกว่า
ไม่ได้การละมันมีอะไรสักอย่างแปลกปลอมเข้ามาในร่างกายเราเราต้องส่งทหารของร่างกายไปจัดการซึ่งทหารนั้นก็คือเม็ดเลือดขาวนั่นเองทีเนี้ยคอนเซ็ปต์มันก็คือร่างกายเราเนี่ยต้องการจะจัดการกับไอ้สิ่งนี้ด้วยเม็ดเลือดขาวใช่ไหมมันก็ต้องไปสร้างเส้นเลือดไปขยายเส้นเลือดอะไรยังไงก็ได้เพื่อให้เส้นเลือดเนี่ยมันมาใกล้สิ่งแปลกปลอมที่สุดจะได้ส่งเม็ดเลือดขาวมานะคะทีเนี้ยเรื่องของเรื่องก็คือตอนที่เม็ดเลือดขาวมันสู้อะถ้าสมมติมันสู้ชนะได้แบบชิวๆมันก็จะไม่มีอะไรค่ะแต่ถ้าสมมติว่ามันสู้แล้วมันแบบโอ้โหสู้กันหนักมากเนี่ยนะมันอาจจะทิ้งร่องรอยของสงครามเอาไว้ได้
ซึ่งรอยแดงหลังจากต่อสู้ของเม็ดเลือดขาวที่ถูกทิ้งไว้เนี่ยก็จะเป็นแผลที่ถูกโจมตีอยู่ใต้ชั้นผิวกลายเป็นแผลใต้สิวที่เกิดขึ้นมาค่ะ
และไอ้เจ้าแผลนี่แหละมันก็จะเป็นตัวที่แสดงรอยแดงๆระเรื่อระเรื่อให้เราเห็นบนผิวของเรานะคะส่วนกว่าผิวหนังของเราจะกลับไปปกติเมื่อไหร่ไม่เห็นรอยแดงเมื่อไหร่ก็อยู่ที่ว่าแผลที่มันอยู่ข้างล่างเนี่ยมันลึกขนาดไหนแผลมันรุนแรงขนาดไหนนะซึ่งสำหรับที่ราชเทวีคลินิกเนี่ยนะคะคุณหมอเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยเขาจะแบ่งความรุนแรงการต่อสู้แผลอะไรต่างๆของสิวเนี่ยนะออกเป็นทั้งหมดสี่ type ด้วยกันนะคะซึ่งแต่ละ type เนี่ยก็จะมีความรุนแรงต่างกันนะคะเริ่มจาก type ที่หนึ่งก่อนเลยคือจังหวะนั้นอะมันเป็นจังหวะที่ท่อรูขุมขนเนี่ยบวมจนโดนดันให้ปูดออกมาแล้วข้างบนก็จะปูดออกมาส่วนข้างใต้เนี่ยก็จะเริ่มปริผิวหนังเริ่มแตกนะคะอันนี้คือจุดเริ่มต้นเม็ดเลือดขาวมาก็ยังพอจัดการได้ถ้าจัดการได้ก็จบยุบก็ไม่ได้ไปต่อไม่ได้มีอะไรแต่ถ้าดูจากข้างบนผิวเราที่เราไปส่องกระจกแล้วเห็นเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นว่ามีเม็ดสีเดียวกับสีผิวเนี่ยโผล่มาละอาจจะมีหัวขาวหรือหัวดำแต่มันก็นิดเดียวไงสังเกตง่ายๆคือมันจะเป็นตุ่มนูนขึ้นมาผิวไม่เรียบแล้วนะคะส่วน type ที่สองเนี่ยนะใต้ผิวเนี่ยเม็ดเลือดขาวมาละมาพร้อมกับเส้นเลือดที่ขยายตัวขึ้นแผลด้านบนมันก็เลยจะเป็นสีชมพูระเรื่อระเรื่อนะคะแล้วเราก็จะเริ่มรู้สึกเจ็บๆคันๆถ้าไปดูใต้ผิวก็จะเห็นว่าอุ๊ยที่ปริเนี่ยเหมือนจะเป็นแผลขนาดเล็กละ type เนี่ยมักจะเกิดค่อนข้างเร็วนะแต่ว่าอยู่ได้ไม่นานนะคะแค่วันสองวันก็หายละแล้วพอหายไปก็จะไม่ทิ้งรอยอะไรเท่าไหร่ค่ะแต่ถ้าสมมติว่ามันข้ามไปจนถึง type ที่สามเป็น type ที่แบบมันสู้กันนัวเลยท่อรูขุมขนข้างล่างก็คือปริเป็นรอยขนาดใหญ่ร่างกายก็ต้องสู้หนักมากถึงขนาดที่ว่าไม่ใช่แค่ขยายหลอดเลือดแล้วนะ
แต่ว่าต้องสร้างเส้นเลือดฝอยใหม่เพื่อรักษาแผลให้เราเลย
ถ้าเราดูจากข้างบนเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นสีแดงอาจจะมีหัวหนองหรือบวมแดงละชนิดนี้จะพัฒนาจาก type สองอย่างรวดเร็วเลยนะคะและถ้าสมมติว่าเป็นไปแล้วเนี่ยก็จะอยู่นานกว่า type ที่สองเยอะเพราะว่ากว่าเราจะจัดการเส้นเลือดฝอยที่ร่างกายเราสร้างมาเพื่อส่งเม็ดเลือดขาวมาได้เนี่ยมันใช้เวลาเป็นสัปดาห์เลยทุกคนอาจจะแบบสองสัปดาห์สามสัปดาห์นะคะต่อให้ด้านนอกเนี่ยสิวหายหมดแล้วแต่ใต้ผิวหนังของเราเนี่ยมันยังมีพวกเส้นเลือดฝอยพวกแผลอะไรต่างๆยังไม่ได้จัดการให้เรียบร้อยไงส่วน type ที่สี่อันนี้คือหนักกว่า type ที่สามไปอีกนะมันจะเป็นแผลเปิดอยู่ใต้ผิวละอันนี้คือทั้งเส้นเลือดทั้งเม็ดเลือดขาวมารุมจัดการจนเนื้อเยื่อใต้ผิวเสียหายแล้วดังนั้นก็จะหายช้าหรือว่าอาจจะเป็นแผลเป็นไปเลยก็ได้นะคะซึ่งจากทั้งหมดเนี้ยที่วิวพูดไปเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่คนไม่ค่อยพูดถึงก็คือแผลที่มันอยู่ใต้ผิวนี่แหละลองดูจากรูปสิทุกคนเห็นตรงขาวๆนั่นไหมว่าสิวแต่ละ type อ่ะมันทำลายเนื้อเยื่อของเราไปไม่เท่ากันคือมันเหมือนมันมีอะไรไปอุดแล้วมันแหวกอ่ะมันแหวกให้เนื้อเยื่อเราฉีกขาดไม่เท่ากันนะคะขึ้นอยู่กับขนาดยิ่ง type หลังๆเนี่ยแผลยิ่งใหญ่นึกดูเวลาเราโดนมีดบาดหรืออะไรบาดเนี่ยถ้าบาดนิดเดียวเราก็รักษาแป๊บเดียวหายแต่ถ้าแผลใหญ่เราก็ใช้เวลานานในการหายมากกว่าใช่ไหมอารมณ์เดียวกันค่ะแผลที่อยู่ใต้ผิวเราก็ใช้เวลารักษาแบบนั้นเหมือนกัน แปลว่าระหว่างที่เรารู้สึกว่าเอาสิวเราหายไปแล้วแต่เรายังเห็นรอยแดงรอยดำอยู่ก็คือกระบวนการเนี่ยมันยังไม่สำเร็จกระบวนการมันยังรักษาใต้ผิวหนังของเราอยู่เส้นเลือดที่ส่งเม็ดเลือดขาวมาเนี่ยนะมันยังไม่กลับสู่สภาพปกติก็คือต้องคอยรักษาตรงนั้นกันไปต่อแหละแถมพอหายแล้วเนี่ยนะก็เหมือนกับที่วิวเคยเล่าเรื่องแผลเป็นไปอะเวลาเราเป็นแผลใหญ่ๆเนี่ยบางทีร่างกายเราคิดแค่ว่าต้องทำยังไงก็ได้ให้แผลมันหายเร็วที่สุดคือไม่ได้คิดว่าจะทำยังไงก็ได้ให้แผลมันสวยที่สุดนะคะมันก็เป็นแผลเป็นไปเป็นหลุมสิวไปฟังมาขนาดนี้เราก็จะพอ get กันแล้วว่าอ่าแปลว่าเราไม่ควรจะปล่อยให้ตัวเองเป็นสิว type ที่สาม type ที่สี่ใช่ไหมเพราะเราไม่ควรจะมีแผลใหญ่ใต้ผิวตั้งแต่แรกอะไรที่เลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปก่อนอย่าให้มันเป็นซึ่งเราจะสามารถเลี่ยงได้ด้วยการที่พอเรารู้ตัวว่าเราเป็นสิว type ที่สองแล้วเรารู้กันว่า type ที่สองเนี่ยเป็นสิวที่รักษาง่ายเรารีบรักษารีบจัดการรีบดูแลมันตรงนั้นเลยตัดวงจรสิวมันไปก่อนอย่าให้มันไปถึง type ที่สาม type ที่สี่มันก็จะดีที่สุดกับผิวของเราค่ะเพราะไม่งั้นถ้าเราทิ้งไว้จนเป็น type สาม type สี่เนี่ยนะมันก็จะลุกลามใหญ่โตกลายเป็นแผลใหญ่ๆทิ้งร่องรอยนานรักษายากกว่า type ที่สองที่มันไม่ทิ้งรอยอะไรแล้วมันก็แป๊บเดียวหายด้วยค่ะซึ่งการจะสู้รบปรบมือกับสิวไม่ให้มันไปถึง type ที่สาม type ที่สี่เนี่ยนะมันมีหลากหลายวิธีมากแหละเราในฐานะคนที่อยากจะต่อสู้กับสิวเนี่ยนะก็มีหน้าที่จะต้องไปหาสมดุลของตัวเองให้เจอค่ะว่าเราจะต้องต่อสู้ยังไงดีวิธีไหนคือวิธีต่อสู้ที่เข้ากับเราประเด็นคือจะเลือกวิธีไหนเนี่ยมันก็อยู่ที่ความรุนแรงของสิวประเภทของสิวและอื่นๆอีกมากมายคือมันมีปัจจัยเยอะมากการที่เราจะรู้ว่าเราต้องจัดการกับสิวด้วยวิธีไหนอ่ะไม่ใช่อะไรที่เราตัดสินใจได้ด้วยตัวเองค่ะแต่เราควรจะให้คนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขามาบอกเราดังนั้นถ้าสมมติว่าใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากคุยอยากปรึกษาคุณหมอที่ดูแลเรื่องสิวแบบวิวเนี่ยนะเอาแบบลึกๆดูแลไปจนถึงสาเหตุของสิวเลยเนี่ยเพื่อที่ว่าเราจะได้รักษาตรงจุดเนี่ยนะคะวิวแนะนำที่นี่เลยค่ะทุกคนราชเทวีคลินิกเพราะหลังจากวิวเข้าไปคุยแล้วเนี่ยนะก็รู้เลยว่าเขาเป็นผู้นำด้านการรักษาสิวจริงๆดูข้อมูลสิทุกคนวิวไปคุยมาวันเดียววิวยังได้มาขนาดนี้เลยอะไม่อย่างนั้นนะคนเขาจะบอกต่อกันรุ่นต่อรุ่นเหรอเอาเป็นว่าลองไปดูกันได้นะสำหรับวิวเนี่ยตอนนี้วิวเริ่มรู้สึกว่าวิวจัดการกับสิวของตัวเองได้มีหลักการมากขึ้นละและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะเอาจริงนะทุกคนเวลารักษาสิวเนี่ยหลายคนเป็นวิวก็เป็นแบบรักษาสิวแล้วใจร้อนอะรู้สึกว่าโอ้โหมันขึ้นมาแล้วอยู่ตรงหน้าฉันตรงนี้อยากจะจิ้มอะไรลงไปแล้วก็แปะลงไปแล้วมันหายเดี๋ยวนี้เลยอะแต่ตอนนี้วิวกำลังพยายามปรับ mindset ตัวเองอยู่ว่าเออคนเราก็สู้กับสิวมาเป็นพันๆหมื่นๆปีละจะให้หายวันนี้พรุ่งนี้มันคงไม่ได้เราน่าจะต้องแบบค่อยๆปรับตัวไปปรับสมดุลปรับอะไรให้มันได้ระยะยาวน่าจะ work กว่าการที่แบบว่าหายวันนี้พรุ่งนี้แล้วเดี๋ยวมันก็กลับมาอีกกลับมาเป็นหนักอีกนะคะอ่ะเราก็ต้องอยู่ร่วมกับมันนี่แหละเจ้าเชื้อสิวบนตัวเรานะแต่ทำยังไงให้เราอยู่ร่วมกับมันได้โดยที่มันไม่ลุกขึ้นมาอาละวาดมาก่อกวนใจเราค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ